สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในช่องของนิรันดร์เกมเมอร์ Channel นะคะทุกคน ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปรับฮูดกวางอันนี้เลยค่ะ บอกเลยนะคะทุกคนว่าน่ารักมากๆ ทำง่ายด้วยนะคะทุกคน เขาแจกทั้งหมด 250 ชิ้นค่ะทุกคน ก่อนอื่นเลยทุกคนต้องเข้าร่วมแมปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แมปไว้ใต้คลิปนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วใช่ไหมคะทุกคน อันนี้เราไม่ได้อัดมาให้นะคะ ทุกคนต้องไปที่ร้านค้าค่ะ ทุกคนน่าจะรู้นะคะว่าร้านค้าไปตรงไหน ในร้านค้านะคะทุกคนก็จะมีของฟรีทั้งหมด 2 ชิ้น แต่ชิ้นที่เราจะมาสอนนะคะทุกคนคือชิ้นนี้เลย วิธีการทำก็คือง่ายมากๆ แค่ทุกคนนะคะอยู่ในแมปเป็นเวลา 24 ชั่วโมง ไม่จำเป็นนะคะทุกคนว่าทุกคนต้องอยู่ติดต่อกันเป็นเวลา 24 ชั่วโมง สามารถอยู่ 2 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ออกไปทำอย่างอื่นได้นะคะ เป็นการสะสมคะแนนนั่นเอง ก่อนจะไปนะคะทุกคนก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ช่วงนี้ผู้ติดตามไม่ขึ้นเลยนะคะทุกคน ย่ำอยู่กับที่มาก ก็ขอกำลังใจหน่อยนะคะ